ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้าน Khoktanode สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พื้นที่บริการทั้งหมด สาม หมู่บ้าน คือ หมู่ที่สาม บ้านบางโงตา หมู่ที่เจ็ด บ้านแม่โอน และหมู่ที่แปด บ้านบางโงแนแต เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สามสิบ คนดังนี้ ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ สาม คน วิทยากรอิสลามแบบเข้ม หก คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หนึ่ง คน และแม่ครัว สาม คน บริหารงานโดยนายบาระเฮงมูละ ผู้อำนวยการสถานศึกษา การบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดนโยบายอย่างชัดเจน เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ โดยมีการจัดตั้งทีมงานที่คอยติดตามความก้าวหน้าและปัญหาของนักเรียน รวมถึงการประสานงานระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้เกิดการสนับสนุนอย่างเต็มที่ วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้าน Khoktanode มุ่งมั่นสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย ดูแลเอาใจใส่นักเรียนทุกคน ให้การพัฒนาที่ดีที่สุด โดยมีการทำงานร่วมกันกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานรัฐอย่างชัดเจน นโยบายที่ชัดเจนคือ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นนโยบายหลักที่โรงเรียนมีการกำหนดและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อการเรียนรู้ เรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับกลยุทธ์และนโยบายที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนภูมิการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน เพื่อให้การทำงานอย่างเป็นระบบ แนวทางการบริหารจัดการของสถานศึกษา สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการประเมินทบทวนรูปแบบการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้รูปแบบมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน นำข้อมูลมาวางแผน และนำเสนอปริมาณ ปัญหาความเสี่ยง การมีส่วนร่วมกับภาคเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อมูลการเข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง และข้อมูลการเยี่ยมบ้านของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละร้อย การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาครบทั้ง ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการให้ครูประจำชั้นเก็บรวบรวมข้อมูลต่อเนื่อง สาม ปี มีข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ครูรู้จักนักเรียนมากยิ่งขึ้น ทำให้รู้สภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียนแต่ละคน ช่วยติดตามดูแลแก้ไขปัญหากับนักเรียนอย่างต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี สอง การบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนโดยใช้แบบประเมิน เอส ดี คิว โปรแกรมวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลพัฒนา ป้องกันแก้ไข และให้ความช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การส่งเสริมนักเรียน หลังจากการคัดกรองนักเรียนแล้ว งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายสี่ฝ่ายงาน หัวหน้างานชั้นเรียน หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างกิจกรรมที่หลากหลายในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพให้กับผู้เรียนทั้งหมด ตามความสามารถ เช่น กิจกรรมวิชาการของทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการทั้งในระดับศูนย์เครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมชุมนุมนักเรียน สามารถเลือกกิจกรรมชุมนุมตามที่ตนเองมีความถนัดและสนใจ รวมกิจกรรมจิตอาสาตามโอกาส กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมค่ายลูกเสือเพื่อเป็นการฝึกนักเรียนให้มีระเบียบวินัย และรู้จักแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ กิจกรรมทักษะชีวิตเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เกิดทักษะสามารถนำไปต่อยอดต่อไปได้ในอนาคต จัดกิจกรรมอ่านออกเขียนได้เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านเขียน และส่งเสริมนักเรียนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการรณรงค์เดินต่อต้านยาเสพติด และให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของยาเสพติดให้โทษประเภทต่างๆและอื่นๆ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะหล่อหลอมให้นักเรียนทุกคนสามารถผ่านวิกฤตชีวิตของตนเองได้ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันตนเองและอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข สี่ การป้องกันและแก้ไข โดยครูประจำชั้นมีบทบาทในการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการชื่นชม ให้กำลังใจ ให้ความรู้ในด้านทักษะชีวิต โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองปีการศึกษาละสองครั้ง มีการจัดรายกลุ่มประจำชั้น และประชาสัมพันธ์โรงเรียน ทำให้ผู้ปกครองทราบข้อมูลของนักเรียน ด้านการเรียนและด้านพฤติกรรมอยู่เสมอ ห้า การส่งต่อนักเรียน จากผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสารเสพติด กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และสร้างภาวะผู้นำ และกิจกรรมอื่นๆเหล่านี้ ช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นส่วนใหญ่การส่งต่อจึงเป็นการส่งต่อภายใน เนื่องจากไม่มีกรณีร้ายแรง โดยจะมีครูประจำชั้น หัวหน้าระดับชั้น และผู้รับผิดชอบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายบริหารของโรงเรียนร่วมกันแก้ปัญหาตามความเหมาะสม สองจุดสอง การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีวิธีการที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนภายใต้มาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปรามป หนึ่ง การป้องกัน มีการอบรมและให้ความรู้จัดการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยให้กับนักเรียน เช่น การป้องกันตนเองจากอันตราย การระมัดระวังในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ มีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย จัดให้มีการระบบรักษาความปลอดภัย เช่น สัญญาณเตือนภัย กล้องวงจรปิด การติดตั้งรอบรั้วโรงเรียน มีการเฝ้าระวังโดยร่วมมือกับผู้ปกครองในการเฝ้าระวังและดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ป สอง การปลูกฝัง มีการสอนคุณธรรมและจริยธรรม ส่งเสริมการสอนคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีให้แก่นักเรียน เพื่อให้มีพฤติกรรมที่ดีและไม่ก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัย มีการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย สร้างวัฒนธรรมที่เน้นความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น การสนับสนุนให้นักเรียนมีการดูแลซึ่งกันและกัน ป สาม การปราบปราม การใช้มาตรการลงโทษ กำหนดมาตรการลงโทษทางสำหรับนักเรียนที่กระทำความผิด หรือก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในโรงเรียน การทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในโรงเรียน มีแผนการป้องกันและปรับปรุง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักเรียนตามความเหมาะสม สองจุดสาม การดำเนินงานเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะชีวิต มีแผนการปฏิบัติการที่ชัดเจนในการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน บูรณาการเสริมสร้างทักษะชีวิตในการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำทักษะชีวิตเข้าสู่การเรียนรู้และการสอนทุกระดับ มีข้อมูลที่แสดงว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านพฤติกรรมที่ดี มีการติดตามและบันทึกข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับพัฒนาการด้านพฤติกรรมของนักเรียน มีวิธีการใช้พฤติกรรมเชิงบวกในการจัดการชั้นเรียน เสริมสร้างพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน สร้างและนำเสนอวิธีการที่เป็นเลิศในการใช้พฤติกรรมเชิงบวก เพื่อจัดการชั้นเรียนและส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียน สองจุดสี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ มีการติดตามนำเด็กที่เสี่ยงและหลุดออกจากระบบเข้าสู่ระบบการเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ได้รับรางวัลโรงเรียนตัวอย่างด้านการติดตามและแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กเสี่ยงออกกลางคันให้กลับสู่ระบบ สาม การมีส่วนของภาคีเครือข่าย ร่วมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายประกอบด้วยผู้ปกครองชุมชน หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน การสร้างเครือข่ายที่มีความหลากหลายของผู้เกี่ยวข้อง เช่นผู้ปกครอง ชุมชนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่น และภาคเอกชนที่สนับสนุนในการดูแลและส่งเสริมความปลอดภัยของนักเรียน การเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับภาคีเครือข่าย ทำให้ทราบถึงแหล่งทรัพยากรและการสนับสนุนที่สามารถเข้าถึงได้ในกรณีฉุกเฉินหรือความจำเป็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง การลดอัตราจำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ส่งผลให้ไม่มีนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาลดลง สอง อัตราการจบการศึกษาตามหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของนักเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยนักเรียนส่วนใหญ่สามารถจบการศึกษาได้ตามกำหนด สาม การลดอัตราการออกกลางคัน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนช่วยให้โรงเรียนสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาจากการออกกลางคันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้อัตราการออกกลางคันของนักเรียนลดลงเมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา สี่ การพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนตามองค์ประกอบที่สพท.กำหนด ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการเผชิญและจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ห้า การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองความปลอดภัย นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัยอย่างทั่วถึง ผ่านกิจกรรมและมาตรการต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น ทำให้นักเรียนรู้สึกปลอดภัยและมีความพร้อมในการเรียนรู้ หก ความสำเร็จและการยอมรับของนักเรียน ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนอย่างเต็มที่ นักเรียนของโรงเรียนบ้าน Khoktanode ประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทองแดงโรงเรียนต้นแบบลูกเสือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผลิตภัณฑ์ โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับหนึ่งดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลโรงเรียนตัวอย่างด้านการติดตามและแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กเสี่ยงออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบการศึกษา ตามโครงการพาน้องกลับเข้าเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการดำเนินงานที่เป็นระบบและมีการวางแผนอย่างรอบคอบ ตลอดช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้าน Khoktanode จึงสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่